สวัสดีครับกราบสวัสดีลุงป้านาอาทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมก็ได้มากับพี่ทองดีนะครับผม เราจะขึ้นไปหาท่านบุตรดานะครับผม เราก็ได้มากับพี่ทองดีอยู่ด้านบนนะครับ พี่ทองดีก็มากับผมแล้วก็มีเจ้ายศอีกคนหนึ่งนะเจ้ายศก็ลงไปด้านล่างนู่นแล้วนะครับผม วันนี้ผมมากับพี่ทองดีเพราะว่าพี่ทองดีเนี่ย ให้ผมเนี่ยมาด้วยนะครับเพราะว่าเราจะดู อาการในเจ้ายศมันนะครับ มันเนี่ยอาการแย่มากพี่ทองดีกลับมาเจอมันนะ นอนร้องโอดโอยตัวผอมลงเยอะเลยนะพี่ๆนะ แล้วกลางคืนเนี่ยมันนอนแทบไม่หลับเลยนะครับ มันบอกว่าเหมือนมีอะไรเนี่ยรัดมันทั้งคืนเลย เจ็บแน่นอกไปหมดนะครับ พี่ทองดีก็รู้นะว่าเกิด อ่าเกิดขึ้นเพราะอะไรนะครับก็เกิดขึ้นเพราะว่ามันเนี่ย ได้ไปทำอะไรบางอย่างกับท่านบุตรดานะครับจนทำให้มันเนี่ยถูกสาปหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ พี่ทองดีก็มาแล้วนะครับเดี๋ยวเราเดินทางกันดีกว่านะครับ เราไปคุยกันด้านล่างดีกว่าไว้เจอกัน ในคลิปครับพี่
เออเดี๋ยวค่อยๆเดินลงมานะท่าน
ได้ครับพี่ทองดี
โอ้มันลื่นมากเลยนะนี่
ไอ้เจ้ายศนั้นอยู่ด้านล่างนู่นนะพี่พี่
อันตรายมากเลยนะ
ตัวมันผอมลงเยอะเลยนะ ดู ไอ้ยศ รอตรงนั้นแหละ
เออเจ้าอยู่สูงยศ
รอพี่ทองดีเขาด้วย
ค่อยๆเดินค่อยๆนะค่อยๆเดิน
เป็นเพราะมันนะพี่ทองดีถึงได้ขึ้นมา หาพี่ท่านบุตรดานะครับผม
ขึ้นมาด้วยนะ เออ เออ
ไอ้ยศ มึงไปทำอะไรมาน่ะ ฮะ มึงเล่าให้พี่ทองดีฟังดิ
ผมไปช่วยของมา
ฮะ
ผมไปช่วยพ่อมา
แล้วทำอะไรอีก
ผมแค่มือ ทำไมเองถึงทำตัวอย่างนี้แล้ว อ่า ข้าก็คอยบอกคอยเตือนเองตลอดนะว่าการขโมยของเนี่ยมันไม่ดี ทำไมเองถึงยังทำเราเจ้านุยศเอ้ย เราเป็นยังไงเล่าที่นี่
มึงรู้สึกยังไงพูดดังๆดิ เจ็บอก
เหมือนมีอะไรรักเลยนะ อืม
มันโดนอะไรครับพี่ทองดี
คงจะเป็นอิทธิฤทธิ์ของท่านพญานาคราชแล้วนะ
เหมือนโดนคำสาปใช่ไหมครับ
ใช่แล้วโดนมนต์ของเขานะสิ ถึงมนต์ของนาคเนี่ย หากเองแก้ไม่ได้นะ ข้าถือซะว่า
พี่ทอง
มันคงจะเป็นบทเรียนของเจ้านะเจ้าหนูยศเอ้ย
พี่ทองดีแก้ให้ไม่ได้นะครับผม เพราะเป็น เหมือนคำสาปของพญานาคนะ ไปเดี๋ยวเราเดินทางกันดีกว่าพี่ทองดี อายศมึงอยู่ข้างหลังอะมึงอะทำไม่ดีไม่ร้ายไว้ ผมก็โดนอีก
เออ
ให้พี่ทองดีไปก่อนนะเพราะแกเป็นคนโตนะ
ข้าก็ไม่เคยบอกให้เจ้าทำเรื่องนั้นนะ
แกเป็นคนมีอายุ
เรื่องไม่ดีเนี่ย
มากที่สุดนะครับให้ให้เขาเนี่ยเป็นคน พาไปดีกว่า ถ้าเขาเห็นไอ้ยศเนี่ยเผื่อเขา
เออ
โมโหแค้นขึ้นมานะ เพราะว่ามันไปทำ ที่มันไปขโมยเนี่ยเป็นของคนรักของท่านบุตรดาเลยใช่ไหมพี่ทองดี
ใช่แล้วซึ่ง ท่านบุตรดานั้นเขาคงจะให้เป็นบทเรียนและค่าแทนแก่เจ้าหนูยศแล้วนะ อืม
ตัวมันผอมลงเยอะเลยนะพี่ทองดียศเนี่ย
เออจะโดนคำสาปเลยสิ คำสาปนะ
ยศโดนคำสาปพญานาคนะ
อืม คิดอย่างไรทำไมถึงได้ทำลงไปได้นะเจ้าหนูยศเอ้ย เออ
เฮ้ย พี่ทองดีครับ
อืม เดี๋ยวอย่าเพิ่งนะ
ครับ
ท่านพญานาคราช ท่านบิดาเขากำลังนั่งสมาธิอยู่ เดี๋ยวข้าเนี่ย จะทำการปลุกเขานะ เออ ธูปเทียน
ต้องทำพิธีปลูกด้วยเหรอครับ
ใช่แล้ว ต้องใช้ธูปสามเล่มแล้วก็เทียนหนึ่งเล่มนะ
ครับ
เพื่อเป็นการปลุกเขา ให้เขาเนี่ยได้ออกจากสมาธิกรรมฐาน เออ
ผมยังไม่ต้องเข้าไปใช่ไหมครับ
อย่านะเดี๋ยวท่านเราไปถึงก่อนนะ
ครับ เขากำลังนั่งสมาธิอยู่นะ เขาบอกให้ผมเนี่ยรอตรงนี้กับเจ้ายศนะครับ ต้นไม้ต้นนี้สวยมากๆเลยนะดู ที่นี่ร่มเย็นมากๆเลยนะครับอากาศดีมากเลย พี่ทองดีกำลังจุด ธูปนะครับแล้วก็จุดเทียนนะเพื่อปลุกท่าน ท่านบุตรดานะ
คืนนี้แหละท่านบุตรเขาที่จะโกรธนะ
พี่ทองดีทำพิธีอยู่นะครับ
เอ็งมาเลยมึง เอ็งจะพายเด็กเลือกคอได้มันทำร้ายข้าทำไม
ยศขอโทษเขา
ใจเย็นๆก่อนนะท่านบุตร
ขอโทษนะ ไอ้เด็กเหลือคอนี่แหละ
ไปขอโทษ
ขโมยของ
วันนี้ ข้าจะพาตัวมาแล้ว เจ้ารู้ที่
เขาจะมา
เอง
ถึง ที่ได้กระทำล้ำเกินล่วงเกินท่านไปนะท่านบุตรา
จะมาขอ
ทำไมข้าเห็นหน้าเองเด็กเล็ก
ขอท่านบุตราโปรดจงให้อภัย เห็นสว่าเป็นเด็กไม่รู้อิโนอิเน ขอท่านโปรดจงเมตตาด้วยเถิด
มันเป็นเด็กขี้ขโมย
โอ
ขโมยของหลายอย่างแล้ว
้ บทเรียน ข้าว่านะ เขาคงจะได้รับบทเรียนแล้วแหละท่านบุตรา
เขาจะมาขอขมาท่านครับ
ขอท่านบุตรดาโปรดจงให้อภัยโปรดจงเห็นใจ
ท่านเขาโกรธหนัก
มันสำนึกผิดหรือเปล่า
ซึ่งกันและกันนะ
ไอ้ไอ้ยศ
เออเจ้าหนูยศ
มาขอโทษเขา
มากราบขอโทษท่านบุตรดา
กราบขอโทษเขาเดี๋ยวนี้
เขาแล้ว กราบดีๆสิ
เป็นไงล่ะ
มัน
อาท่านบุตรดาข้าว่า เจ้าหนูยศคงจะได้รับบทเรียนอัน ใหญ่หลวงแล้วโปรดท่านคลายมนต์ของท่านด้วยเถิด
มันสำนึกหรือเปล่า ลองถามตัวมันดู
เออเจ้าหนูยศ เจ้าได้ยินอันพญานาคราชพูดไหม เออ
ถ้าสำนึก ก็มาก้มกราบข้า ปัดเดี๋ยวนี้
ตัวมันซูบผอมลงมากเลยนะ ก้มกราบดีๆเจ้ายศ
เอ็งสำนึกหรือเปล่า
วันนี้มัน
ข้าจะให้โอกาสเอ็ง
วันนี้ยศมันไม่ค่อยล่าเริงเลยนะ
จงไปทำความดีเถิด เดี๋ยวข้าจะคลายมนต์ให้
ฟังที่ท่านบุตรดาเขาพูดนะ
นมมือ ข้าคลายมนต์ให้แล้ว เอ็งจงลงไปแช่ตัว ชำระร่างกาย ชำระสิ่งชั่วชั่ว ออกจากร่างกายเอ็ง
ยศ ลงไป
หวังว่า สิ่งที่ไม่ดีนั้น จะออกไปพร้อมกับการชำระ ร่างของเจ้านะเจ้าหนูยศเอ้ย เออ บ่อบาดาลนี่น้ำมันลึกนะเจ้าหนูยศ
ไม่ต้องลงไปลึกมาก เดี๋ยวจมน้ำล้างตัวล้างจิตใจพอ
โอ้การเชิญลูกเคย ขอให้ชุ่มฉ่ำรู้สึกสบายตัวกลับมาแล้ว
ถ้ารู้สึกดีแล้วก็ขึ้นมาตามที่พี่ทองดีแกบอก ไปกราบท่าน เขาให้อภัย เขาให้อภัยมึงแล้วก็ ปรับตัวให้เป็นคนดีนะ เข้าใจไหม
เข้าใจ
ไปขึ้นไป
คิดดีๆนะ
เออ ปรับตัวเถอะ
มันไม่ล่าเริงแล้ววันเนี้ย
หวังว่าเรื่องแบบนี้คงจะไม่เกิดขึ้นอีกนะ เจ้าหนูยศเอ้ย
เอ็งจงถอยออกไป
เออ ขอบคุณท่านบุตรดามากๆนะ
นั่งเท่านั้นแหละเจ้ายศรอพี่ทองดีแกก่อน
ที่เห็นใจเด็กตาดำๆ
เดี๋ยวผมต้องเข้าไปกราบท่านเขาด้วยนะ
ที่ไม่คิดเอาชีวิตเป็นตัวประกันขอบคุณท่านบุตรดามากๆเลย
เพราะว่าผมเนี่ยได้มากับพี่ทองดีนะครับ
ขึ้นมาคุยกันก่อนเจ้าทองดี
เราต้อง ทำความเคารพ
เออ
ไอ้หนุ่ม
ครับ
ข้ามีของเล็กน้อยจะให้เอง ตอบแทนที่เองช่วยข้า
ผมนำ ผมได้นำสิ่งที่ท่านให้ผมนำไปคืนให้กับนางแล้วนะครับ
ข้าขอบใจเองมาก ข้ามีของให้เอง แทนคำขอบใจของข้า
เป็น แล้วแต่ท่านจะ อ่า ปรารถนาจะให้ผม แล้วแต่ท่านจะเมตตาผมเลยครับ
จงรับไป เป็นของสิ่งเล็กๆน้อยๆ แทนคำขอบใจที่เองช่วยข้า
โอ
รับไป
้
ขอบคุณท่าน ดามากๆเลยครับที่เมตตาผม
ตอบแทนที่เองช่วยข้า
คงทำทุกข์ก็ต้องได้รับสิ่งที่ ตอบแทนนะถึงแม้เราจะไม่หวังแต่สิ่งดีๆนั้นก็จะเข้าหาเราเองนะ
ครับผม วันนี้ผมมาเพราะว่าจะ ให้เจ้ายศมัน แก้คำสาปที่ท่านเนี่ยได้ไล่ไว้กับมันอ่ะ มันร้องโอดโอยน่าสงสารมากๆเลยวันที่ผมไปเนี่ย
ข้าก็ไม่อยากทำร้ายมันหรอก แต่มัน ทำผิดหลายครั้งแล้ว
ให้มันได้รับโทษแบบนี้ดีแล้วครับ
หรือว่าเป็นบทเรียนใช่ไหมท่านบุตรเจ้า
แล้ว เป็นเด็กถ้าไม่สั่งสอนมันก็ไม่จำ
ครับผม
พวกเอ็งมาที่นี่แล้ว อยากจะอาบน้ำศักดิ์สิทธิ์กันไหมเรา
ท่านจะอาบไหม
ล้าง
ชำระร่างกายสักนิดหน่อยก็ได้ครับท่านบุตรดา
ล้างหน้าล้างตาก็ได้
ครับผม เจ้ายศขอหมวกหน่อยได้ไหม จะใส่ของ ที่ท่านบุตรดาเขาให้มา
ท่านพญานาคราชเขาเมตตาเจ้านะเจ้าหนูยศเอ
ของที่ท่านบุตรดาให้นะอยู่ในนี้แล้วนะครับ แล้วก็ท่านบุตรดาบอกกับผมว่า
้ย
เจ้ายศถือกระเป๋าให้ที
อืม
ท่านบุตรดาเขาให้ผมเนี่ยชำระร่างกาย ในน้ำนี่ได้นะ พี่ทองดีครับชำระร่างกายด้วยกันไหม
เออไม่เป็นไรหรอกนะเดี๋ยวข้าก็ชำระแล้วเชิญท่านก่อนเลยนะ
ครับผม เราของเนี่ยไว้ข้างบนก่อนนะเอาไว้ที่สูงนะครับ รู้สึกสดชื่นขึ้นมากๆเลยนะ
อืม เดี๋ยวข้าจะไปชำระก่อนนะ เออ การชำระเนี่ย มันก็มีข้อดีนะแต่ว่าเมื่อเรากลับไปยังโลกมนุษย์เนี่ย กิเลสตัณหามันก็จะครอบงำเรา อยู่เรื่อยๆนะ มันไม่สามารถหลีกหนีพ้นมันเป็น
ครับ
แต่เมื่อใดที่เรามาชำระเนี่ย
พี่ทองดีชำระร่างกายเหมือนกันนะ
มันก็จะทำให้จิตใจเรา
ผมรู้สึกแบบว่าตอนนี้รู้สึกสดชื่นมากๆรู้สึกดีมากๆเลยนะ
ร่มเย็นเป็นสุขและสงบมากๆเลยนะ
มันเหมือนแบบจิตใจแบบ พองโตขึ้นมาเลยอ่ะพี่พี่ พี่ทองดีก็ชำระร่างกายเหมือนกันนะครับ
เออ
เสร็จ
ขอบคุณท่านบุตรามากๆเลยนะ
ขอบคุณท่านบุตรดามากๆเลยครับ
ไม่เป็นไร
อืม
เดี๋ยวต้องกราบท่านเขาก่อนนะ เพราะว่าผมผมเนี่ยจะเดินทางกลับแล้วนะครับ
เจ้าทองดี
เออ ว่าไงท่านบุตร
เจ้ามีเรื่องกับข้าแค่นี้ใช่ไหม เดี๋ยวข้า จะกลับลงเมืองบาดาลแล้ว
ครับขอกราบลาท่านก่อน
เออ ข้าไม่มีเรื่องจะรบกวนท่านบุตรดาแล้ว ท่านบุตรดาเขาได้ไปแล้วนะท่าน เออ สั่งเป็นบุญของเจ้าหมูยศนะ
ผมรู้สึก ผมรู้สึกดีมากๆเลยครับพี่ทองดีตอนนี้
เออ
เดี๋ยวของเนี่ยเราจะกลับไปดูที่บ้านนะว่าท่านเขาให้อะไรมานะ อยู่ในนี้หมดแล้วนะครับ เขาใส่มือผมมาแล้วผมก็ยังไม่ทันได้ดูเลยเมื่อกี้ ผมเอาใส่ ในหมวกก่อนนะพี่ๆ ไปยศกลับ
เออ เนี่ยเดี๋ยวท่านบุตรดาไปนะเราก็จะไปทำเอาว่า
เดี๋ยวผมกับพี่ทองดีเนี่ยจะเดินทางกลับกันแล้วนะพี่ๆนะ ก็
เล่นฝีเท้ากันหน่อย
ไอยศอีกคนหนึ่ง ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับไอยศก็ เหมือนมันจะรู้สึกดีขึ้นนะแต่ว่าไม่รู้ว่า อาการมันเนี่ย ยังเจ็บปวดอยู่หรือเปล่านะ เดี๋ยวไว้ดูอาการคืนนี้อีกรอบนะครับเพราะมันชำระร่างกาย ชำระจิตใจไปแล้วนะ เดี๋ยวเราเจอกันด้านล่างพี่ๆไว้เจอกันครับสวัสดีครับ